รู้หรือไม่ครับว่าภูมิภาคอีสานของประเทศไทย เคยมีโขนท้องถิ่นที่เคยมีชื่อเสียงมาก่อน แต่ว่าไม่ค่อยได้พบแล้วในปัจจุบัน เป็นที่ทราบกันดีว่าศิลปะการแสดงโขนนั้น เป็นศิลปะชั้นสูงของไทยเรามาอย่างช้านาน เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากราชสำนักมาโดยตลอด ซึ่งแต่ก่อนมักจะถูกแสดงภายในรั้วในวัง ภายหลังจึงมีการนำเอาไปแสดงภายนอกวังและท้องถิ่นที่ห่างไกล การแสดงโขนของไทยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากวรรณกรรมรามายณะหรือรามเกียรติ์ของอินเดีย ซึ่งไม่ได้มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นที่ได้รับอิทธิพลดังกล่าว แต่ยังมีประเทศอื่นๆในดินแดนเอเชียอาคเนย์ที่ได้รับอิทธิพลด้วยเช่นกัน อาทิเช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เป็นต้น โดยแต่ละถิ่นก็จะมีเอกลักษณ์ของเครื่องแต่งกายและศิลปะการแสดงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกัน โขนจากราชสำนักกรุงเทพเริ่มมีการแผ่ขยายอิทธิพลออกไปยังหัวเมืองขึ้นภายในอาณาจักรสยามอย่างเด่นชัด เมื่อเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ราชสำนักได้มีการส่งขุนนางหรือข้าหลวงไปช่วยว่าราชการปกครองหัวเมืองชายขอบที่อยู่ห่างไกล ความเจริญในด้านต่างๆ รวมทั้งศิลปวัฒนธรรมก็แผ่ขยายไปด้วย หนึ่งในหัวเมืองสำคัญที่ได้รับอิทธิพลทางการแสดงโขนจากราชสำนักกรุงเทพอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งพบว่าหัวเมืองเดียวของภูมิภาคอีสานที่มีการอนุรักษ์และต่อยอดจนถึงปัจจุบันคือ เมืองขุขันธ์ ซึ่งต่อมาคือจังหวัดขุขันธ์ และจังหวัดศรีสะเกษตามลำดับ โดยโขนเมืองขุขันธ์เกิดขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ซึ่งตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า จากการที่พระยาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน ปัญญาขุขันธิน เจ้าเมืองขุขันธ์ในขณะนั้น ได้มีการนำเอาครูโขนจากกรุงเทพและครูโขนจากกัมพูชาเข้ามาเผยแพร่ ฝึกฝนการแสดงจนเกิดเป็นโขนขุขันธ์ขึ้น ซึ่งต่อมาภายหลังมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยการแต่งกายจะไม่ปราณีตเท่าโขนราชสำนักกรุงเทพ วงดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงจะใช้วงปี่พาทย์อีสานใต้ ลักษณะเพลงส่วนใหญ่จะออกไปทางเขมรท้องถิ่น มีลูกตกบางเพลงที่อยู่ในทำนองเพลงไทยเดิม เสียงดนตรีจึงมีความแปลกไปจากโขนราชสำนักกรุงเทพอยู่พอสมควร มีการใช้ภาษาเขมรถิ่นไทยในการแสดง เนื่องจากเมืองขุขันธ์ในขณะนั้น มีประชากรที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมรสูงอยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนรูปแบบการแสดงที่ได้รับมาจากราชสำนักกัมพูชาจะไม่ค่อยแตกต่างจากราชสำนักกรุงเทพมากนัก เนื่องจากทางกัมพูชาก็เพิ่งมีการรับเอาการแสดงโขนไปจากราชสำนักกรุงเทพเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ยุคนักองค์ด้วงหรือในช่วงปีพ.ศ.
สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสาม ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่ห่างกันมากนักที่เจ้าเมืองขุขันธ์นำเข้าครูโขนจากกัมพูชา แรกเริ่มการแสดงโขนขุขันธ์จะใช้ผู้ชายล้วน ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระยาบำรุงบุรประจัน บุญดี กาญจนเสริม ข้าหลวงกำกับเมืองขุขันธ์ ได้สืบทอดการแสดงโขนขุขันธ์ต่อมา แต่ได้เปลี่ยนจากการใช้ภาษาเขมรถิ่นไทย เป็นภาษาไทยในการแสดงแทน นอกจากโขนขุขันธ์จะมีการแสดงที่เมืองขุขันธ์เองแล้ว แต่ก็มีบางครั้งที่ได้รับโอกาสไปแสดงยังเมืองอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกัน เช่น เมืองสุรินทร์ เป็นต้น ซึ่งทำให้โขนขุขันธ์นั้นเป็นที่เลื่องลือ เลื่องชื่อแก่เมืองรอบข้างในขณะนั้น ต่อมาในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม โขนขุขันธ์ได้มีการถูกจัดแสดงขึ้นในงานกาชาดประจำปีของจังหวัดศรีสะเกษ ก่อนที่ต่อมาภายหลังจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมา เพราะเนื่องด้วยปัญหาทางด้านงบประมาณและบุคลากร จึงทำให้การแสดงโขนขุขันธ์นั้นขาดหายไปยาวนานกว่าหลายสิบปี จนกระทั่งปัจจุบันได้มีการรื้อฟื้นโขนขุขันธ์ให้สามารถนำกลับมาใช้ในการแสดงในงานประเพณีแซนโดนตา ซึ่งเป็นงานประจำปีของอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่แม้ว่าโขนขุขันธ์จะมีการรื้อฟื้นจนมีรูปแบบที่สมบูรณ์เหมือนดั่งในอดีต แต่การใช้ภาษาในการแสดงนั้นใช้แค่ภาษาไทยในการแสดง ซึ่งต่างจากช่วงแรกของโขนขุขันธ์ที่มีการนำเอาภาษาเขมรถิ่นไทย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญมาใช้ในการแสดงร่วมด้วย อย่างไรก็ตามโขนขุขันธ์นับว่าเป็นวัฒนธรรมการแสดงอันดีงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นการแสดงโขนที่มีเพียงหนึ่งเดียวในภูมิภาคอีสาน ซึ่งมีอัตลักษณ์มาอย่างยาวนาน ควรค่าแก่การอนุรักษ์รักษาไว้และสืบต่อให้คงอยู่คู่แผ่นดินอีสานของประเทศไทยตลอดไป